สวัสดีครับ วันนี้เป็นช่วง อยู่บ้านช่วยชาติ เนื่องจากไอ้โควิดระบาด ทีนี้ถ้าจะให้อยู่แต่กับบ้านแล้วก็กินกินนอนนอนนั่งนั่งเดินเดินอย่างเงี้ย ก็ไม่ไหวครับ แต่ผมพอดีผมมีตัวช่วยเป็น roller ออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้อง ตัวนี้เลยครับ ผมได้มาจากซูเปอร์สปอร์ตนะครับ แต่ สักพักหนึ่งแล้วล่ะ ในราคา 2,000 กว่าบาท ตอนผมหายี่ห้อหาสเปคอะไรไม่เจอเลย เพราะตอนนั้นผมได้มันเป็นตัวโชว์ด้วย เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำไมมันราคามันสูงนะ นี่นะครับ ดูเนื้อพลาสติกครับ ตัวที่จับ แข็งแรงทนทาน ดูเนื้อวัสดุครับ แล้วไอ้นี่เป็นแบริ่งนะครับ นี่ เป็นชุดแบริ่งเลยและ เล่นนิ่มด้วย นี่ครับหมุนให้ดู เสียงแทบไม่มีเลย ลื่นด้วยครับ เดี๋ยวผมจะลองออกกำลังกายให้ดูแล้วกัน สรุปเลยนะครับ ตัวนี้พอดีผมไม่มีสเปคอะไรจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เลยไม่รู้มันรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ เพราะหาสเปคไม่ได้ แต่ผม ว่ามันรับน้ำหนักได้น่าจะหลายโลเหมือนกัน อย่างผมก็ 90 กว่านะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ทีนี้ข้อเสียก็คือเขาไม่ได้แถมตัวรองเข่าให้นะครับ ต้องหามาเอง ตัวนี้ก็ไม่มีไอ ตัวสปริงสำหรับล้างกลับนะครับ ใช้แรงตัวเองล้วนๆ เก่งหน้าท้องแล้วก็ดึงกลับมาเอาเอง อันนี้ก็ช่วยในช่วงนี้ได้ จะได้ไม่เบื่อ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ